สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องยายน้อยพาเลาะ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 เด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ยายน้อยพาเลาะมาสวนหม่อนพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาสิไปเก็บหมากหม่อนกันเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เก็บไปขายดอกพี่น้อง เก็บกินค่ะพี่น้องค่ะ หมากหม่อนสุกดำจึ่งขึ่งอยู่พี่น้อง ไปเลยค่ะ ยายน้อยสิพาเลาะสวนหม่อนจ้า เดี๋ยวใส่หมวกก่อนพี่น้องจ๋า มันแดดฮ้อน ยายน้อยบ่ได้มาผู้เดียวเด้อจ้ามื้อนี้ ยายน้อยมากับยายหนูกับยายนึก พากันมาเก็บหม่อนค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก บ่แม่น เข้าไปเบิ่งก่อนจ้า สองสาว สองสาวซุมเพิ่นเก็บหม่อนฮอดไสแล้วจ้าพี่น้องจ้า ไปเลยค่ะพี่น้อง ป๊าด ดำกำอึกคึกอยู่แหม พี่น้อง พามาเบิ่งก่อน มาเบิ่งหมากหม่อนก่อนพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเบิ่งแหน่ หลายหลายแหม ดำจึ่งขึ่งอยู่ เห็นบ่ เดี๋ยว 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 แม่น้อย แม่น้อยสิพาเบิ่งหมากหม่อน เบิ่งนะพี่น้อง พี่น้องจ๋า เบิ่งนะ ดำอึกคึกอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ มันน่ะหมากหม่อนเด้อค่ะ เด้อ หมากหม่อน หม่อนสุกนะคะ หม่อนสุกนะคะ หลายหลายจ้ะ หมากหม่อนสุกหลายหลาย เบิ่งแด่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ยายน้อยนี่กินซะ หวานพี่น้อง หวานหวาน บัดเราเข้าไปเบิ่ง นี่คือหน่วยใหญ่ๆ แหม เขาเอาไปทำน้ำหม่อนกัน เขาไปเฮ็ดน้ำหม่อน เอาก่อนพี่น้อง เอาก่อน เอาก่อน นะ หลายหลาย ดำบึกคึกอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ เนี่ย หล่นหมดแล้ว โอ้ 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 ตาย ตาย มันร่วงแล้วก็หล่น โอ้ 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 ตาย ตาย หล่นหมด หล่นหมด หล่นหมดพี่น้อง บาด ใหญ่ก็ใหญ่แท้พี่น้อง เบิ่งแหน่ พวงใหญ่ใหญ่ พวงใหญ่ใหญ่พุ้นน่ะ แซ่บ ป๊าด หวานหวาน ไปพี่น้อง ไปเบิ่งยายหนูกับยายนึก ยายน้อยคาแต่กิน พี่น้อง พี่น้องจะให้พี่น้องเบิ่งต้นนี่ เบิ่งดูนะ มันกะ ทั้งสุกทั้งดำ ทั้งดำทั้งแดงเนาะพี่น้อง มีหมดเนาะ แต่ว่า แซ่บแซ่บ แซ่บค่ะ ไปค่ะ พี่น้องมาเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ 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 ยายน้อยสะออนมันเด้พี่น้องพุ้นน่ะ น้องเห็นบ่ เบิ่งแหน่ ดำก่ำอึกคึกอยู่ เบิ่ง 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 สะออนได้ดำแท้ เอาก่อน โอ้ย เอาหมาก เอาหมากดิบมันเข้าน้ำส้ม บ่ได้เบิ่ง บ่ได้แนมเบิ่งว่า เอาหมากดิบมันเข้านำ เบิ่งแหน่พี่น้อง แซ่บแท้ แซ่บไปเลย มันหวานแหม พี่น้อง สะออนเด้อ ตอนนี้ยังหลาย พี่น้อง หลายหลายหลาย แม่ยายน้อยบ่ได้เอาถุงมาใส่อ่ะ บ่ได้เอาเนี่ยมาใส่ ใส่ปากเลย พี่น้อง ถ่ายเบิ่งพวกนี้ ดู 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 นี่ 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 เอาอันดำๆ มาเนี่ย หาเก็บกินหมากม่อนเด้อพี่น้อง จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะ ได้หลายแล้วบ่จ้า
สวัสดีค่ะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องแซ่บ
โอ้
แซ่บ
บักแนม แซ่บ แนม บ้าย เบิ่งมือแม่ใหญ่นึกเนี่ย ปากแม่ใหญ่นึกกะแหลมหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า แล้วเบิ่งแม่ใหญ่หนู โอ้ย แม่ใหญ่หนูเราคือเก็บได้เร็วแท้พี่น้อง
แม่ใหญ่หนูเร็ว
ยายหนูคือเก็บได้เร็วแท้ ยายน้อยบ่เฮ็ดหยังเด้อ ยายน้อยกินอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด เอาเลยเด้อ ทั้งนั่งทั้งยืนเด้อบัดนี้นะ เบิ่ง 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 แม่ใหญ่นึกมนต์เขาไปกินอยู่ข้างในหมดเด้อพี่น้อง สะออนมันแหม มันหลายข้างล่างกันหลายข้างบนกันหลายนะพี่น้อง มันหน่วยใหญ่แหม เอา เบิ่ง พุ้น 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 คนหนึ่ง พุ้น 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 คนหนึ่ง กินจนปากแหลก จนปากดำ เมื่อ พุ้น พุ้น คนนี้
ผู้ใด
คนนี้
ขายบ่ออกเอามากินเนาะ
คนนี้คือได้หลายแท้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เหลียวเบิ่งเด้อ แม่นหยังนะ นอนนั่นน่ะ อยู่ใต้ต้นอันนั้นกำลังยำกินหยังอยู่นั่นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมุนคุยคุยคุยอยู่พุ้น ป๊าด สะออนหลายคักแหม
บำรุงสายตาเด้อน้อย
เหรอ
บำรุงสายตา
โอ้ย สะออน สะออน สะออน
ช่วยระบบขับถ่าย ผู้ใดท้องบ่ดี
เออ มี แม่น จั่งสิแม่นตัว มื้อนั้นข่อยกิน โอ้ย ข่อย
เข้าทางกูหลายเด้
โอ้ย คือคักแท้พี่น้องจ้า แม่ใหญ่น้อย แม่ใหญ่น้อยกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย เด้อสะออน มือแหลมือแหลเด้อพี่น้อง
มือแหลปากแหลเด้อ
มือแหลปากแหลปากดำมือแล้ว มาเด้อพี่น้อง สะออนมันคักแหม มึงแน่ มึงมาเบิ่งแน่ โอ้ย แม่ใหญ่น้อยสะออนเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ต้นนี้นะพุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ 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 ให้เบิ่ง พวงมันใหญ่ใหญ่ๆ เบิ่ง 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 สิให้เบิ่ง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หวานบ่แม่ใหญ่นึก
หวาน
ป๊าด มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งแน่ ทั้งแซ่บทั้งหวานทั้งหนังมีหมด แซ่บหวานคัก
เพิ่นบ่ได้ฉีดยา เก็บไปยำได้โลด
ปลอดสารพิษพี่น้อง มันเป็นสวนหม่อนแบบ ที่เพิ่นปลูกกินในครอบครัว คือเพิ่นบ่ได้พ่นยา บ่ได้ฉีดยา มันธรรมชาตินะจ๊ะ เก็บกินเลยพี่น้อง
เก็บไปก็กินไป
แม่ใหญ่น้อยกินเลย เขาบ่ต้องล้าง ลงไปล้างในปากนิดหน่อยล่ะ ยายน้อยสิลองซิมหมากแดงเบิ่งเด้อ ซิมหมากแดงก่อน
หมากแดงมันก็เปรี้ยวหวาน
มันเปรี้ยวหวานดี หมากแดงน่ะ
เปรี้ยวบ่
จัดเก็บได้ไว้สิวะ
ส้มพี่น้อง
เอาก็เก็บที่นี่แหละ
อร่อยแซ่บ
ไวเนาะ
มือแหลมือดำ สิให้เบิ่ง สิให้เบิ่งท่าเก็บ ผู้หนึ่งน่ะเก็บสภาพนี่เด้อ ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งเก็บสภาพนั่น
งานวันนี้ได้ 40-50 โลนะคุณ
โอ้โห ดูดิ เขาเก็บได้วันละ 40-50 โล แล้วเบิ่งท่าเก็บผู้หนึ่งเด้อพี่น้อง ผู้หนึ่งได้สิเต็มถุงแล้วเด้อ แล้วเบิ่งผู้หนึ่งเด้อ ผู้หนึ่งเด้อ ผู้หนึ่งเด้อ ไปหาลี่ไปหามุดกิน
ผู้หนึ่งยังไม่ได้ปันใดเลย
นี่หาลี่หามุดกินเด้คนผู้ลังคน เอาไปหายายอ้วนกิน เอาเมื่อให้แม่ยายอ้วนอ้วนกินเด้อยายนึก
เออ
นี่
โอ้ย
<laughs> มายายหนูยายนึกยายน้อย
อืม
เออ สามยายพี่น้องมื้อนี้นะ
สามย้าย
ต้นนี่จังมาผลึกพล่ำแท้ ยายต้นนี้ผลึกพลือแท้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
กูลื้อทุกต้น
บู๊ยผลึกพลืออีหลีหรอมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย โอ้เดี๋ยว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 แม่ยายน้อย แม่ยายน้อยน่ะบ่ได้เก็บใส่ถุงคือหมู่เด้อพี่น้องเด้อแม่ยายน้อยเก็บใส่ปากเลย
ใส่ปาก
อิ่มแล้วอิ่มแล้วแม่ยายน้อย กินจนปากแหลมึงเนี่ย
โอ้ยอยู่ใกล้เด้แบบนี้เนาะ
โอ้ยสะอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย หลายแท้มึงนะ
เก็บไปทำน้ำหมักน้ำ ไอ้นั่นเนาะ
ก็เป็นการทำน้ำมอน
น้ำมอน
ต้นนี้หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่แล้วก็หวาน
จับทำน้ำมอน
ทำน้ำมอน หวาน เขาขายขวดละ25 บาทเลยนะ
เหรอ อันนี้เป็น ขอเอา ขอกิ่งหนึ่งได้บ่เนี่ย เอาบ่ฮักกิ่ง มันสิอันนั้น
เอาสักละ เป็น
ได้ดกๆนี่แหม พี่น้องจ้าสิเอากิ่งใดให้พี่น้องเบิ่งแหมมันหลายไปลึกไปลือนี่แหมมันแบบ บ่มีแนวสิเก็บอ่ะพี่น้อง กินอย่างเดียวซะ
เจ้าก็บ่ต้องเด็ดเจ้าก็ขายก็ช่วงให้โลดเลย
นั่นแหละสะออน
พอแล้วอยากเก็บมาแล้ว
เอาเลยเด้อคนนั้นขี้เกียจเก็บแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยหยาบอยู่เด้แหละ โอ้ยเพื่อจะดึงได้ล่วงล้นเหมือนพี่น้องเพื่อจะดึงได้ยังน้อยเพื่อจะดึงได้มันล้นเหมือนหมากสุกน่ะเหลือแต่หมากแดงเฮ็ดจังไดล่ะมันก็สิกินหมากแดงนี่ตัวเนาะพี่น้อง บ่มีแนวสิบ้างดึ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 ง เดี๋ยวมาได้ข่าวสวนหมองมอนเด้อพี่น้อง
ชอบเก็บนี่แหละ
มาพี่น้องมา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 
พอละ
มามาสายมันยกดูมันยกดู
นี่
ตา
จะเอาไปแจกหมูกิน
คน ยายหนูแล้ว
จะเตรียมอยู่
กุศลผลบุญหลายแล้วสิเอาไปแจกหมู่กินที่ทำงาน มันน้อยๆบอกคือ บ่ได้หยังมันน้อยๆ กินอิ่มแล้ว
เอาแค่อิ่มเจ้
เอาแค่อิ่ม
ยายน้อย ยกไปให้ดูว่ามันกว้างขนาดไหน
เป็นสวนมอนที่กว้างใหญ่ไพศาลมากพี่น้อง บ่เคยพ้อเทื่อ ตึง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  เอางี้ไปกิน
ดูต้นน้อยๆนี่ดู คักหลาย
ทั้งสมทั้งหวานทั้ง หมากแดงมันสมเด้อพี่น้อง
หมากแดงๆก็อมเปรี้ยวอมหวาน
ฮะ มันดักสมแล้ว หมากดำ หมากดำเดี๋ยวนี่วางไว้นี่ก่อน แล้วเบิ่งเด้อพี่น้องหลายก็หลายทว่ามึงแน่มึงแน่มึงแน่ อันแม่ยายน้อยน่ะ บ่ได้ถือถุงมาบ่ได้ถือตะกร้ามาเด้อมื้อนี้ บ่ได้ถือตะกร้ามาเดี๋ยว ยายน้อยสิไปกินน้ำยายหนูกับยายนึกเด้อพี่น้อง ยายน้อยมาแบบสุกเสริญพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เบิ่งแน่สะอ่อนบูเบิ่งแน่พวงใหญ่ใหญ่อันนี้มันใหญ่เขาเอิ้นจังไดล่ะ เนี่ย ใหญ่มากพี่น้องฮะ แซ่บ ข้าวผัดเหมือนเลย บ่มีแนวสิบรรยายเลย ผลึกผลือ บ่เคยเห็น บ่มีแนวสิเว้าข้าวทันได้กิน มากินหมักมอนก่อนมื้อนี้ พี่น้องจ๋า อัน พี่น้อง ใหญ่ใหญ่พี่น้อง
ได้กินก็ต้นรสชาติ
ใหญ่อีหลีรอเลยนะ เบิ่งมือ เบิ่งมือยายหนู พี่น้องจะให้เบิ่งมือยายหนู ดูน่ะ ยังปากแหลปากดำปากกำ
ยายหนูก็เก็บไปกินไป
แซ่บบ่ จ๊ะเอ๋ไม่ไผไปรีอยู่นั่นน่ะ
นะ
แล้วบางนั่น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 เห็นแต่กิ่งมันติ่งน้องแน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 งอยู่นั่นไหม พี่น้องมาเบิ่งสิแหน่ต้นน้อยๆเบิ่งแนงเบิ่งแนงเบิ่งแนงแซ่บบ่ยายนึกแซ่บบ่
แซ่บแซ่บครับแซ่บ
โอ้ ยแซ่บอีหลีอร่อยได้นั่นน่ะ
บ่ได้ขี้บ่ออกก็กินได้
ป๊าดจังว่าแท้บาทนี่นี่ข่อยเขาบ่ได้กินข่อยสิบ่ข่อยสิเฮ็ดงานได้บ่ซั่นมื้อนี้ ฮะ
เออลืมไปป่ะยังไม่
ขี้บ่ออกกินมันได้เลยก็ว่าระบายดีแท้
เขาบอกว่าเป็นยาระบาย
พี่น้อง
แม่นบ่บุ พี่น้องเป็นสวนมอนที่แบบ กว้างใหญ่ มันหลายอยู่มันย่างบ่ทั่วหรอกพี่น้อง
ดกทุกต้น
ดกทุกต้นมันบ่พี่
เออ
ยายน้อยน่ะบ่ได้เข้าไปเด้อพี่น้องเอ้ยยายน้อยเห็นต้นเดียวยายน้อยก็กินเลย กินอย่างเดียว
นี่ไหม ดกทุกต้นอ่อนก้อน
สะอ่อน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  สะอ่อนหลายคักพี่น้องจ๋าสะอ่อนหลายคักเด้อ บ่เคยเห็นแหม บ้านแม่ยายน้อยอยู่กาฬสินธุ์น่ะ บ้านแม่ยายน้อยอยู่กาฬสินธุ์มันบ่มีมันมีแบบเฉพาะว่าเป็นต้นสองต้นที่แบบ เขาปลูกไว้ใช้ไว้กินในครอบครัวน่ะเนาะ
วันนี้แม่ยายน้อยมาเที่ยวปากช่องเนาะ
บุ้ยบุ้ยบุ้ย พี่แม่ยายหนูเก็บมาเบิ่งให้เนี่ย ป๊าด
วันนี้แม่ยายน้อยมาเที่ยวปากช่องแม่ยายน้อยมากินหม่อน
พี่ ก็พวงใหญ่แท้พี่น้อง วันนี้แม่ยายน้อยน่ะพาพี่น้องน่ะมาเลาะฮอดปากซองเด้อพี่น้องเด้อมาเลาะมา กินบักมอน แซ่บพุ่นแม่ยายนะ เพิ่นเก็บได้หลายขนาดนั้น
ไม่ใหญ่
สะอ่อนเนี่ย มันหล่นก็เต็มต้นนึง สะอ่อนคักสะอ่อนคัก เดี๋ยว อัน มื้อนี้นั่นยายน้อยพาเลาะมาสวนมอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเด้อค่ะเด้อยายน้อยเปิดช่องใหม่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายน้อยมักเลาะค่ะยายน้อยสิเลาะ มื้อหน้าจะยายน้อยสิเลาะไปไส รอติดตามเด้อค่ะว่ายายน้อยสิเลาะไปไสเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ยายน้อยเด้อจ้ามื้อนี้เดี๋ยวยายน้อยเลาะกินบักมอนก็ได้พี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะ ยายนึกไปใส่อ่ะ
นึกบายบายเพื่อนแล้ว
ไอ้นึกบ๊ายบายนะบ๊ายบายค่ะยายหนูก็บ๊ายบายนะคะเก็บหมอนก่อนนะคะเดี๋ยวจะรีบไปทำงานนะคะเพราะว่า
บาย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 
เวลามันจั่นจ่อหยอเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ